สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่าน มานะครับ คำเตือนกันก่อน เมื่อวานผมโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนนะครับ พอดีมันจะไม่ทันหกโมงเนาะนะครับ ก็ผมก็ทำงานไปด้วยนะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ถ้าคือมันเขาเรียกว่าค่าโฆษณาจากทาง YouTube มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องทำงงทำงานไปด้วยเนาะนะครับ ถ้าไม่ทันบางวันก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ว่าผมจะพยายามโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชน ถ้ามันใกล้เวลาจริงๆนะครับ ส่วนลาวพัฒนานะครับเป็นของวันจันทร์นะครับ อ่า ผมลืมไปว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเขางดนะครับ ก็เป็นของวันจันทร์เนาะ เป็นวันที่ สิบเอ็ด อ่า อ่า สิบเอ็ด แก้ปกก่อน อ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด ผมก็จะทำน้อยตัวลงนะครับ ก็เหมือนฮานอยเนี่ยนะครับ นี่ นี่ก็คือคำเตือนตามนี้นะครับ แล้วก็เลขมงคลของฮานอยเนี่ย ผมก็จะทำแค่สองตัวนะครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็ผมไม่มีกลุ่มไลน์ ไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ก็ไม่ได้ขายเลขอะไรใดๆนะครับ ย้ำกันเลยทีเดียวนะ <coughs> มาดูวันนี้กัน เอาอันนี้ลาวพัฒนา วันนี้วันนี้ เมื่อวานผมโพสต์ในโพสต์ชุมชนอยู่ตัวไหนเดี๋ยวผมดูก่อน ผมโพสต์สาธารณะนะครับ ฮะ ก็ห้าโมงถึงหกโมง ไม่ใช่ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เพราะนี่มันก็ห้าโมงกว่านะครับ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ไม่ต้องดูตัวนี้ มาดูหน้าใหม่ ทำหน้าใหม่เลย แต่จะดูในโพสต์ชุมชน และก็ดูผลที่ออกเมื่อวาน อ่า นะครับ เมื่อวานผมพิมพ์ในโพสต์ชุมชนคือเด่นเลขห้านะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก นะครับ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ดูก่อนเมื่อวาน เมื่อวานมีเลขห้าไหม ผมจะโพสต์เป็นเด่นตัวเดียวนะครับ เด่นตัวเดียว <coughs> เมื่อวานเป็นวันที่เก้าเนาะ มีเลขห้าไหมเอ่ย อ่า มีแปดห้า ไม่มีแต่ว่าเด่นเลขห้ามาจบครบตัวเด่น เพราะทำเด่นตัวเดียวไงครับ เมื่อวาน แต่ในนี้ก็จะเป็นเด่นสองตัวเนาะ ไม่มีห้าแปดเสียดายจังนะครับ มา มาดูกันของวันนี้ครับ สองตัวเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะไปทำในส่วนของ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สามตัวนะฮะวันนี้วันที่สิบ หกเจ็ด อากาศร้อนและยังไงไม่รู้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเออว่ากัน <coughs> อืมนี่ก็จะเป็นสามตัว นี่ ส่วนตัวนี้จะเป็นผลนะครับ เด่นศูนย์นะครับ นี่รอดูจะมาหรือเปล่าเอาเลขหกทำไมไม่มีเลขเจ็ด โชคดีทุกท่านครับขอบพระคุณนะครับ รอให้อันนี้ก่อน ดูกันแคปกันยาวๆสามนาที อ่าผมลืมบอกนะครับ บางทีวันนั้นก็เหมือนกันมันออกในนี้เลยสามตัวเนี่ยเลขทั้งหมดหกคู่นี้เราเอามาสลับกันเอามาประกบกันอ่ะวันนั้นเจดาผมประกบไม่หมดเพราะก็คือผมจะประกบให้แบบน้อยคู่ที่สุดก็คือผมประกบได้แค่สามคู่นะครับนอกนั้นท่านก็อาจจะนำไปประกบกันเองก็ได้ก็คือถ้ามามาจ๋าเลยนี่เหมือนตัวนี้เห็นไหมนะครับหนึ่งศูนย์หกเลยอ่ะในนี้เลยอ่ะเหมือนกันครับนี่อยู่ที่ความเชื่อนะครับส่วนบุคคลมันไม่มีอะไรมายืนยันได้นะครับผม